เอาล่ะทุกคนสวัสดีทุกคนเช่นเคยค่ะยินดีต้อนรับสู่เกม Left 4 Dead ค่ะ ก็มาอยู่กันใน Chapter 2 นะดิฉันก็มาเล่นใหม่นะคะเมื่อตอนนั้นนะคะดิฉันเล่นจบที่ผ่ายแล้วค่ะ แล้วมันดับนะคะหน้าจอมัน
What's your name again?
ดับก็เลยแบบต้องมาเล่นใหม่อีกทีนึงนะก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ
Rochelle, Rochelle, L.
ถ้ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะเดี๋ยวฉันจะไป
Hello, Rochelle. A beautiful name for a beautiful lady.
เล่นกันเลยนะทุกคน แบบดิฉันต้องแบบ อะไรขนาดเนี้ยด้วย
This your dad?
ต้องมาเล่นใหม่นะแบบ
What? Rochelle.
คือเป็นคนที่ขี้เกียจเล่นใหม่ด้วยไงแบบ
No
อะไร
messing around. Let's get these cans.
โอเค นะคะ เสียงอาจจะดังหน่อยนะคะ ก็ขออภัยด้วยนะ ก็เจ็บคอค่ะเหมือนเมื่อวานน่ะเจ็บมากเลย โอ้โห ลงไปแล้วก็หาน้ำมันเหมือนเดิมค่ะ อีตอนนั้นแม่งอีหว่ามันจะหลุดออกเผือกอะไรฮะ เดี๋ยวสิ โอเคเดี๋ยวเราจะต้องให้นั่นก่อน
Grabbing a shot.
โอ้รู้สึกเจ็บคอยังไม่รู้ โอเคเดี๋ยวเราจะไปเริ่มหาเลยนะ ตอนนั้นเราหาครบหมดแล้วค่ะแต่ต้องมาเล่นใหม่เนี่ยเพราะว่าอะไรก็ไม่รู้นะ โอ้ยรู้สึกยังไงก็ไม่รู้ เดี๋ยว
<laughs>
โอ้ยดอกมาแล้วมาแล้ว
Bozo it.
ของเราเป็นปืนไม่รัวนะ เป็นปืนที่เล่นได้ง่ายๆนะ โอ้เพื่อนกูกว่าจะมา
Pay attention to
ก็ดีจริงมากนะ รู้สึกยังไงไม่รู้นะ
Grabbing a shot.
ค้างมากเลยทีเดียวนะ เป็นเกมที่แบบค้างมากเลยนะ ก็ตอนนั้นใครจำได้ก็คือมันจะมาจบตรงนี้นะ เพราะ ว่า
I got this one!
เกมดับหน้าจอดับนะหายเลยนะ เอ้าผีติดบั๊กชิบหาย โอ้ยรู้สึกเจ็บคอไงไม่รู้อ่ะ ก็ขออภัยนะถ้ามันสะดุดนะ เดี๋ยวเราจะลบเกมนี้ไป
Hunter,
ถ้าทุกคนไม่ชอบนะฉันจะไม่เล่นเกมนี้นะก็ขออภัย ทุกคลิปมันจะต้องมีปัญหาอยู่แล้วใช่ไหมคะ
Boring.
โอ้ย เอาดีๆปลาก็กรอบเรียบร้อย เดี๋ยวก่อนนะคะดิฉันขอเอียโนโนโดนซะมึง
Reloading.
แล้วเพื่อนกูอ่ะ เพื่อนกูหายไปไหน เพื่อนกูบอกโอ้ยไม่อยู่หรอกโอ้แบบเบเลยนะ ต้องมาเล่นใหม่เนี่ยมันใช่ไหมเนี่ยฮะ มันใช่ไหมโอ้นั่นไงแบบแล้วแบบสะดุดด้วยนะประเด็นเลยนะ
Got it!
โอ้ยถอยถอยถอยกูถอยกูค่ะถอยถอยถอยค่ะถอยอ๋ออีดอก อีดอกเร็วเร็วช่วยกูทีช่วยกูทีกูเป็นผู้หญิงนะเว้ยดอกเอาไอ้เหี้ยนี่กระดักนะเอาแล้วครับเอาแล้วครับจังหวะนี้สูสีมากเลยเรียบร้อยอีตอนนั้นนะเราไปเล่นด่านเดซเซนเตอร์กันนะ
Reloading.
ด่าน Dead Center นี่บอกว่าเลยนะว่าแบบ Dead Center นี่แบบไม่สนุกเลยนะต้องด่านนี้นะด่านนี้นะสนุกมากเลย ใครที่ชอบด่านนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะ เกมปืนนะต้องเรียกว่าเกมปืนนะ Cross Kill Smoker โอ้โห Cross นี่แบบสุดยอดมาก
Got it!
อันที่มึงจะถือเป็นคนละขวดแล้วมึงแบบ ตามติดกูนะเลยโอ้โห มาราธอนมึงไปวิ่งมามาราธอนระดับโลก โอ้ยดอกอีดอกอีดอกถอยก่อน ถอยค่ะโอ้โหแกก็รู้ว่าเกมเราค้างนะก็ นะ เดินไปกระตุกไปนะเกมแบบนี้มากเลย เฮ้ย โอ้โอ้โอ้อีสัตว์อีสวัสดอีสวัสด แล้วมึงทำไมไม่ดูแลฮะทำไมไม่ดูแล เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอ้อีตัวอ้วกอีตัวอ้วกโอ้โห สกปรกนะมึงแบบอุบาท ทุเรศอะทุเรศอะทุเรศ
Reloading!
โอ้ยมึงไปใครมา
Reloading!
โอนสวยนะมึง มาเถอะมาเถอะมาเถอะ มาเถอะใครตามกูตายหาทั้งหมดแหละ เฮ้ยเลือดแบบหล่น98เองกับ98ก็ดีโอ้ดอกเก็บเอาถังนะถัง
Got it!
เออดีมากดีมาก ดอกตกใจไม่มีเสียงเกมเลยอ่ะพวกคุณเลยร้องเพลงหนักมากโอ้โหสมัยนี้แบบเกมร้องเพลงอะไรกูไม่สนใจโอ้ยดอก อ้วนไอ้สัตว์ อ้วนอ้วน ทำไมไม่กลัว แต่แล้วมันชอบวิ่งมาหากูได้ไงแบบกูไม่ใช่คนที่ต้องมาแบบ ต่อสอง
Reloading.
อีเหี้ยเลือดกู25เดี๋ยวกูขอไปทางนู้นก่อนละกันเนาะแล้วค่อยหิวเลือด
You can have this.
ดอกจะรอดเอา
Let Dr. Nick fix you up.
มึงกว่ามันจะไปหิวกูนะแบบ ช้ามากเลยได้
Ah.
ยังดีค่ะได้85 85นี่แบบ85เลือดเนาะมันก็ดีดีกว่าแบบไม่ได้เลย
Cover me. Pouring.
เออ แบบมันก็หิวเลือดช้ามากเลยโอ้โหโอ้ตัวนี้แบบฉา โคตรห่าเลยโอ้ยดอก กูเล่นอะไรยาหรือเปล่า โอ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยว เอาใหม่ครับ ดอกมึงเล่นมาขนาด ไม่เล่นแล้วก็ดอกนอน แล้วที่นี่มีหรือเปล่ามีอยู่ อีดอกอีดอกซอมบี้ซอมบี้ ซอมบี้ตัวใหญ่โอ้โหโอ้ย โอ้โหโอ้โห อาจอ ก อ
I got this one!
เออเออเออเร็วเร็วกูจะรีบลงอยู่เนี่ยขี้เกียจ คอสติดเชื้อหนักมากนะทุกคน แล้วใครจะไปตรวจเราไม่ใช่กูเอากูมาผิดทางเอาอีดอกเอา ตนเข้าไปเป็นไง ที่จริงไม่อยากจะมาเล่นเลยเนี่ยเพราะมันเจ็บคอมากเลยแล้วเจ็บคอนะ กูไปด้วย
Pouring this one in.
ยา โอเค ได้ไปแล้วหนึ่ง
Still need 5 more.
ค่ะก็ว่าสนุกนะเกมนี้
All right now, yeah. You got it, boy.
เพิ่งได้5ถังเองนะเล่นมาแบบตั้งนานแล้วไม่รู้ว่าจะนานหรือเปล่านะ โอ้ย โอ้ยเดี๋ยวสิ
Got it.
โอ้โหโอ้ยแล้วกูกระโดดยังไงเนี่ยมันกระโดดไม่ข้ามอีดอกเอา นี่ขานี่ก่อน ใครก็ได้ช่วยกูทีกูจะออก กั้นทาง เอาอีตาดกวนกวนกวนไม่ต้องกวน กูมีหน้าที่หาอย่างเดียวนะมึงไม่มีสิทธิ์มาอะไรกับกู
Cover me, filling the generator.
เออ ไปไม่ต้องมาวอชงวอเชาแล้วนะ กูเกลียดแล้วนะเข้าใจไหมเกลียด
Weapons over here.
ทำไมกูเสียงไม่ดีจังวะ ฮะไปเสียงวะ
I got this one.
ซอมบี้มันก็ฉลาดจังเลยวิ่งมาเรื่อยๆกัดกูอยู่ นะ โอ้โห ออกไปได้ก่อน ก็ เหนื่อยนะเล่นเกมนี้เนี่ย
There's a hunter out there.
เล่นจนแบบเสียงแหบแล้วก็ต้อง
Just 3 more.
เบื่อนะเกมนี้เนาะ
Hunter!
โยก
Nice shooting, Lewis.
เราไม่เคยมาทางนี้เลยเนาะเราก็ต้องมาหน่อย มาอุดหนุน เหลือ อีกกี่ถังกูไม่รู้นะกูจะเอาอันนี้เป็นไร
Defib unit here.
เป็น แดกเก็บเอา กระปุกยากูเอา
Grabbing first aid.
แล้วกูอยากรู้ว่าอันนั้นมันคืออะไร
Reloading.
กูใช้ก่อนแล้วกันเนาะ
At a defib unit.
อย่านะว่าอย่า มันใช้ทำอะไรวะเนี่ย เอาอีดอกอย่าพึ่งอย่าพึ่งเก็บยาก่อนกูห่วงยากู โอ้ยเจ็บคอมาก The Jockey Leading Elias
Got it.
Jockey มันทำเอเลียสเจ็บมากเอเลียสมันก็โดนอยู่ฝ่ายเดียวเอาอีกซ่า โอ้โห เดี๋ยวกูฮิวก่อน
Stop, guys.
มึงจะมาอะไรตอนนี้ช่วยเพื่อน เพื่อนช่วยกูด้วย
Ooh, got it.
ในขณะนี้นะเพื่อนมึงก็ ขี้ขลาดตาขาวนะชั่วนะเพื่อนชั่ว เอเลียสค่ะเร็วๆตักช้ามาเอาโอ้ยดอก โอ้ยอย่ามายุ่งกับกูไปไกล กูเอาเบฟอร์มีมึงรู้ ไหม
Cover me. Pouring.
จัดการค่ะ
Just 2 more.
เหลืออีก 2ถังค่ะโอ้โหเดี๋ยวอย่าโกรธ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  โอ้ยเดี๋ยวอีดอกอุ้ย ไปทางไหนต่อวะอ๋อทางนี้มันมาได้ใช่ไหม
Reloading!
ทางซับซ้อนมาก
Reloading!
เดี๋ยวเราลองออกมาทางนี้ก่อนนะดูซิว่ามันจะมีอะไร หรือเปล่า
Hey, nice shot, Francis.
มันก็เหมือนเดิมมันที่เดิมอ่ะ8นะโอ้โหนั่นไงที่ร้านค้านั้นมี
Hey, good shoot.
ซองถัง
Reloading.
เอาจากร้าน
They're coming.
แล้วแบบมึงจะวิ่งจะโอ้ให้กูแบบอันเดียวก็พอแล้วมาให้กูทำไมต้องเยอะ ซอมบี้ฉลาดนะเกมนี้นะ มีการปีนด้วยนะ โอ้ดูกู แบบกระโดดเกาะคอกูแล้วเพื่อนมันแบบแล้วก็ยิงตั้ง แล้วแบบอย่างนี้แบบ เริ่ม แบบ ปีน ทั่วมาก แล้วก็ฉลาดอีกด้วยนะก็ฟังบ่นขนาดนี้โอ้ โอ้โหอีดอกกูปีน เซฟกูนะ ทำไมมันยากขึ้นวะเนี่ยฮะ
Reloading.
ถอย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 เพื่อนกูอยู่
Reloading.
ด้านบนนั้นใคร เฮ้ยเดี๋ยวกูขอดูก่อนข้างบนนั้นใครอะ ตายซะมึง ไม่ตายด้วยเว้ยช่วยกูอ่ะมันช่วยค่ะ โอ้โห สุภาพบุรุษเหลือเกินนะมึงเนาะ สุภาพบุรุษเหลือเกินมึงเนาะมึงเนาะมึงเนาะ เอากูโดนลิ้นดึงเอาสัตว์ไม่ตายไม่ตายเว้ย โอ้โหแต่ก็ดีนะที่มันจะลงมาช่วยกูนะไม่ ลงมาช่วยนะ
I got this one.
ขี้ขลาดมากเลย ทำเป็นพระเอกเลยใช่ไหม โอเคค่ะเหลืออีกถังเดียวเราก็จะสำเร็จลุล่วงไปแล้วนะคะ
Reloading.
โอ้ย เร็วๆสิวะ
Pouring this one in.
รู้สึกยังไงไม่รู้เนี่ยอ่ะเก็บมาก่อนเก็บกล่องยาก่อนแล้วก็ดูเลือดก็ดูเลือดเพื่อน นะ
Cover me. I'm gonna patch myself up.
ใช้กล่องยาเป็นประโยชน์กัน ก็กล่องยา
Nice shot, miss.
ใครที่เลือดน้อยสุดมันไม่มีเลยอะ